MK47 เป็นปืนที่โคตรดีดเลยครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าหลายๆ คนยังหาวิธีแต่งไม่ได้เลย วันนี้ผมจะมานำเสนอ Build Style HipFire เป็นระยะประชิดยิงแบบไม่ต้องขึ้น scope นะฮะ ปืนนี้มี fire rate ที่ค่อนข้างดีครับ damage ที่หนักสร้างความเสียหายตัวกับหัวได้แรงมากเลยฮะ วิธีแต่งแบบนี้จะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องคุมเมาส์หรือคุม gyro ให้ปวดข้อมือเลย ไปดูของแต่งกันเลยครับ เรามาดูของแต่งชิ้นแรกกันเลยนะครับ ปลายปืน ปลายปืนผมจะใช้ตัว ที ดี เค นะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความแม่นยำ บวกความเสถียรของอาวุธระหว่างยิง ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ hip fire ได้ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมา grip หน้า ตัวนี้ผมจะใช้ตัว ซี เอฟ เอส จี นะครับ Tactical Grip ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความแม่นยำนะฮะ ก็เอามาช่วยในเรื่องของ hip fire เหมือนกันนะครับ ต่อมา กันลื่น ตัวนี้ก็จะใช้ตัว Hornet นะครับ Handguard ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความแม่นยำเหมือนกันนะฮะ เอามาใส่ทั้ง สี่ ชิ้นเลยนะครับ ต่อมาครับ magazine magazine ใช้ตัว สี่สิบ ราวไปเลยนะครับ จุกๆไปเลย ต่อมานะครับ mag mount ตัวนี้ก็ใช้แล้วแต่สีแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ต่อมานะครับ rear grip ตัวนี้ผมใช้ตัว Phantom rear grip นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเอฟเฟกต์ของการบังคับนะฮะ ใส่เพื่อมาวิ่งนั่นเอง ต่อมานะครับ stock stock ผมจะใช้ตัว Lightning นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์ก็คือการบังคับเหมือนกันนะฮะ ใส่เพื่อเอามาวิ่งเหมือนกันนั่นเอง ต่อมานะครับ tuning grip หน้า grip หน้าผมจะจูนความหนากับน้ำหนักขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความเสถียรในการเคลื่อนที่และการควบคุมเพิ่มเติมนะฮะ ต่อมานะครับ grip หลัง grip หลังผมจะจูนความหนาลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเพิ่มความไวในการยิงแบบไม่เล็งนะฮะ เวลา hip fire หรือ sprint to fire จะได้ไวๆนะฮะ ต่อมานะครับ พานท้าย พานท้ายเช่นกันครับ ผมจะจูนความหนาลงไปทั้งหมดนะครับ เพื่อเพิ่มความไวในการเล็งแบบไม่ยิงนะฮะ มาครับ detail detail ตอนนี้หวังผลอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะฮะ ไกลอยู่นะฮะ การควบคุมปืนเบ้ขวานะฮะ ดีดยับเลยฮะ การบังคับโอเคขึ้นนะฮะ ความเสถียรเราไม่เอานะครับ hip fire แปดสิบห้า นี่เน้นๆ จุกๆ ไปเลยครับ เราไปดู gameplay กันเลยครับ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
คอนเทนต์ดีๆกับ garenadeltaforce มีทั้ง พี ซี และใน mobile trick ดีๆมาบอกต่อกับช่อง beyonderstv